อาจจะประสบการณ์ต่างกันเพราะท่านเป็นแค่ผู้บัญชาการนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
พลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธพลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรี
สิ่งนี้ก็คงคงทำให้เห็นเชิงสังเคราะห์นะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะแบ่งแยกพรรคร่วมรัฐบาลได้จึงใช้วิธีการใช้การต่อต้านข่าวกรองการสร้างข่าวลือ สร้างความเชื่อแต่ปัจจุบันนี้ในยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media ยุคการสื่อสารโดยเฉพาะการติดโควิด สิบเก้า ทำให้คนปรับสภาพเปลี่ยนสภาพนะครับ เป็นใช้ลักษณะการสื่อสารมากขึ้นโดยใช้ New Media เป็นสำคัญเนี่ยข่าวลืออะไรเกิดขึ้นข่าวลวงอะไรเกิดขึ้น fake news อะไรเกิดขึ้นมันจะเกิดความจริงเกิดขึ้นในเวลาต่อมา แต่เชิงงานสังเคราะห์เนี่ยผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้เลยทักษิณกำลังแพ้น่ะโทนี่กำลังแพ้น่ะงานนี้แพ้แน่นอน นะในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงแม้ว่ายังไม่แล้วเสร็จในขณะทำคลิปเนี่ยผมบอกไม่มีทาง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจกระแสข่าวลือนะครับเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อยากเกิดขึ้นเรื่องของการแตกกัน นะครับระหว่างรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลที่เกิดขึ้นกันเองดร.เสรีวงษ์มณฑานะก็บอกว่าฝ่ายรัฐบาลเองจะมีการอภิปรายกันเองแบบนี้จะทำให้รัฐบาลแตกกัน ในขณะที่มีข่าวลือว่าพลเอกประวิตรแล้วก็กลุ่มสามปกำลังแตกกันแล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลงให้พลเอกประวิตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในระหว่างที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมจำเป็นต้องชี้แจงในช่วงนี้นะครับเพราะถือว่าในฐานะที่ท่านเป็นรุ่นพี่ผมนะ หลายอย่างก็รู้สึกว่าคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะประสบการณ์ต่างกันเพราะท่านเป็นแค่ผู้บัญชาการนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ประสบการณ์อาจจะต่างกันนะที่ท่านอ้างว่าผมไม่รู้เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ ในการจัดทำงบประมาณนะครับ ที่ท่านว่าเราทำขาดดุลมา ไม่มีความก้าวหน้าไม่มีแผนงานใช้เงินเพื่อ อะไรล่ะเพื่อปูพื้นฐานทางการเมืองอะไรทำนองเนี้ยนะ ท่านรู้ดีเหลือเกินนะครับเพราะผมไม่เคยทำแบบนี้ไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะครับที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ก็กองทัพก็มีการพิจารณาในการจัดหาจัดซื้อตามความจำเป็นนะครับแล้วก็จัดหาเพียงหนึ่งในสามเพื่อทดแทนของเก่าที่หมดอายุเพราะฉะนั้นเมื่อครู่ท่านเอารถถังทิ้งน้ำ รถถังทิ้งน้ำเป็นรถหกห้าสิบปีมาแล้วนะครับเขาถึงไปทิ้งอ่ะเพราะมันซ่อมไม่ไหวแล้ว ก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น นะไปทำปะการังเทียมบ้างอะไรบ้าง ก็ดีกว่าไปจอดทิ้งไว้เฉยๆนะไม่ใช่ซื้อมาสิบปีแล้วทิ้งที่ไหนเขาซื้อมาสิบปีทิ้ง วันนี้ที่ใช้อยู่ในกองทัพก็ อายุมากสุดประมาณสักเหลือสี่สิบปีสามสิบปี นะซึ่งมันจะซ่อมไม่ไหวอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็เพื่อคุณอาทราบนะครับผมฟังคนทุกคนในการแต่งตั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็ให้ผบ.ตำรวจเขาเป็นคนพิจารณาร่วมคณะกรรมการขึ้นมานะครับจะมีบทอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านกล่าวมาสักครู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่าสมัยก่อน มากเหมือนกันนะนะลองไปดูกันแล้วกัน นะครับที่ท่านพูดมาทั้งหมดก็คือปัญหาที่ท่านก็เจอไปแล้วทั้งสิ้นนั่นแหละ แล้วท่านก็ไม่ได้แก้นะวันนี้ผมแก้ไปหลายอย่างนะครับ กรณีที่กล่าวว่ามีมาตรการต่างๆมาเพื่อจะเป็นมาตรการให้คนรักให้ผมเป็นนายกต่ออะไรต่อ ผมว่าคงไม่ใช่ตรงนั้นนะนะจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อมันอยู่ที่กระบวนการประชาธิปไตยนี่แหละนะในสภาสภาก็ว่ากันไปนะครับผมไม่สามารถจะไปไปหลอกล่อใครเขาได้วันนี้ประชาชน เขาเปิดหูเปิดตามากขึ้นแล้วนะครับ นะ นะครับวันนี้เราต้องใช้โอกาสที่คือบ้านเมืองเรามีความสงบสุขมีเสถียรภาพมีความมั่นคงนะฮะไม่ใช่มีการสนับสนุนให้มีการวุ่นวายอยู่ นะทุกท่านทราบดีหลายท่านทราบทั้งหมดแล้วครับ นะ วันนี้ก็มีการตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใครทำให้เกิดบ้านเมืองเสียหายเนี่ย มีทุกอย่างนะครับก็ผมไม่ได้ขู่ใครทั้งสิ้นนะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ต้องดำเนินการไปนะครับการที่บอกว่าเอาจะไป ใช้อำนาจกับประชาชนเยาวชนเด็ก แล้วไม่ใช่ที่ควรจะไปกันไหมล่ะครับ แล้ววันนี้กฎหมายก็มีอยู่ทุกตัว แล้วท่านบอกว่าผมใช้อาวุธ ผมไม่เห็นตำรวจถืออาวุธจริงสักคนเมื่อกี้ท่านบอกว่าเอาอาวุธจริงท่านมองไม่ออกแล้วครับว่าอาวุธไหนอาวุธจริงอาวุธปลอม อาวุธกระสุนยาง ท่านเป็นถึงผบ.ตำรวจนะครับ มีแต่ตำรวจถูกยิงอยู่ทุกวันอยู่นี่ นะครับแล้วทำไมถึง ถึงมองว่าเจ้าที่ตำรวจไปใช้ความรุนแรง มันขัดแย้งกับความเป็นจริงขัดแย้งกันในภาพ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเลือกดูนะภาพในโซเชียลหรืออะไรแล้วแต่ แต่ผมยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งการให้ใช้อาวุธจริงทั้งสิ้นนะครับ ก็คอยดูต่อไปนะครับว่าใครจะทำให้เริ่มเกิดขึ้นอันนี้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาด้วยแรงหนุนจากใคร นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลที่ประเทศไทยต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ
พิจารณากันโดยการบรรณาธิการผมก็ยอมรับทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันมันหยุดไม่ได้บางอย่างก็ต้องทำ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ท่านบอกว่าเอ๊ะมีทหารไม่ทำไม นะฮะมีไว้แล้วก็ไม่ได้รบวันนี้ทหารทำอะไรบ้างครับ นะ ไม่ว่าจะสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะน้ำท่วมฝนแรงภัยพิบัติดูแลแรงงาน ต่างด้าวการลักลอบเข้าประเทศอยู่กองกำลังสิบสามกองกำลังอยู่ชายแดนกี่หมื่นคนครับที่ใต้กี่หมื่นคนครับก็หมุนเวียนกำลังพลจากทุกกองทัพภาคลงไป นะครับเมื่อลงไปแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนไม่ใช่อยู่กัน สามสี่ ปี นะครับมันก็มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องความ อะไรล่ะความ เคยชิน นะมันต้องมีคนที่จะหมุนเวียนไงนี่คือการหมุนเวียนคน หน้าที่การเป็นทหารเนี่ยระบุไว้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารมันยากแค่ไหนครับ การเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติเนี่ยแล้วเอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอามาใช้งานอย่างเดียวไม่ใช่เอามาเพื่อรบอย่างเดียวเอามาช่วยงานทุกงานในภารกิจของกองทัพนะครับ ในเรื่องของป้องกันชายแดนในเรื่องของ ความมั่นคงภายใน ในเรื่องของสนับสนุน กระทรวงต่างๆการลักลอบการค้าสินค้า ชายแดนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือภัยพิบัติ นะครับแล้วก็วันนี้ก็ช่วยเหลือเรื่องโควิดเข้าไปอีกนะครับ คือสรุปว่า ก็มีมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยง นะครับเบี้ยเลี้ยง ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าต้องต้องใช้คนจำนวนมากพอสมควรนะครับในการแก้ปัญหาโควิดทหารลงไปช่วยเยอะครับหมอทหารพยาบาลทหาร ในสิบเสรักษ์ลงไปเพียบนะครับ จากโรงพยาบาลทหารที่เรามีอยู่ในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับ
พลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธพลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ทานโทษประยุทธ์
รัฐมนตรีทุกคนดีทั้งนั้นอ่ะ มีความตั้งอกตั้งใจดีถ้าไม่ดีก็คงไม่ให้เป็นนายกแน่นอนนะ
ทานโทษประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังรู้แก่อำนาจใน การสั่งให้มีการใช้กำลัง ปราบปรามประชาชน ที่ออกมาชุมนุมอย่างรุนแรงเกินสมควรกว่าเหตุตลอดเวลาที่ผ่านมา ตามนิสัยและความถนัดของตนเองจนกล่าวได้ว่า ประเทศกำลังจะขับเคลื่อน ไปด้วยความคับแค้นและเกลียดชัง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ยังปล่อยปละละเลยให้รัฐมนตรีหลายคน กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ และจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญกฎหมายมติคณะรัฐมนตรีและข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ละเว้นไม่ติดตามผลข้อสั่งการ ว่าได้รับการปฏิบัติหรือไม่ นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังชอบ เห็นชอบและปล่อยปละละเลยให้มีการเสนอและใช้จ่ายงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพอย่างต่อเนื่องทั้งที่ไม่มีสถานการณ์การสู้รบใดๆการบริหารราชการแผ่นดินและการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงทำให้ประชาชน ทุกข์ยากเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าเศรษฐกิจของประเทศดิ่งเหว ทำให้ประเทศ ถึงจุดที่เรียกได้ว่าตกต่ำที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์และกลายเป็น ประเทศที่ไม่ปลอดภัยในสายตาชาวโลกการพลิกฟื้นและการลดการสูญเสียเศรษฐกิจไม่สามารถที่จะกระทำได้
แล้วจะไม่มีการออกพรกเพื่อคุ้มครองแพทย์ต่างหากแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถ้าจะมีอะไรก็แค่นี้ก็จบแล้ว
อืมแล้วพรบ
แต่ว่าให้กฤษฎีกาเขาดูอยู่นะว่าจำเป็นหรือเปล่า เพราะว่าที่เราเคยคิดกันว่าพระราชกำหนด มาตราสิบเจ็ดนั่นน่ะ มันจะคุ้มครองเนี่ยนะมันไม่คุ้มครองเพราะอันนั้นน่ะมันเอาไว้คุ้มครองสำหรับการต่อสู้ที่กติกฎหมายคือมีฝ่ายตรงข้าม
ขยมภูมิใจไทย ไม่ใช้คำพูดอย่างนั้น คุยกันตลอดนะคุยกับท่านหัวหน้าพลเอกประวิตรตลอด
ยืนยันความสัมพันธ์ยังดี
เมื่อวานที่โทรเข้าไปไม่ ตรงกลางนี่ไม่ใช่เสียงท่านเนวินพูดไปผิดผมเองโอ้โหก็ผมก็โทรเช็คกันว่าโอเคเรียบร้อยไหมวันนี้จะอะไรยังไงฮะ
ความถามนี้ ความสัมพันธ์ยังดีกันอยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ
ความสัมพันธ์ระหว่างสองพรรคยังดีกันอยู่ไหม
ดีครับคือร่วมรัฐบาลไม่มีอะไรกันนะครับเราก็ทำงาน กันเต็มที่ทุกฝ่าย นี่ห่างๆหน่อย
ครับ
เดี๋ยวก็
ครับผม
เมื่อวานนายกก็ไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ไม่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 มีอะไร
อะไรอ่ะ
ก็ เราก็ต้องไปแชร์ข้อมูลกันว่าโอเคข้อมูลตรงนี้ อ่าสมมุติเกิดพลาดจริงท่านจะให้ผมตอบไหมหรือว่า
มายื่นสิ
อ่าท่านจะเอาข้อมูลก็เอาข้อมูลมาเช็คกันเพราะว่าข้อมูลจากทางท่านนายก กับข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขมันมันต้องตรงกันนะครับ
ท่านคะท่านประวิตรให้ความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะในเรื่องความเหนียวแน่นในการโหวต
ให้ความมั่นใจครับ
ยืนยันชัดเจนแน่นอนเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะเรา ตั้งเบิกไปที่กรมควบคุมโรคตามยอดที่เราซื้อมาตามราคาขายที่เรากำหนดเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ
ใครใช้อ่ะ ก็ว่าเข้าไป ไม่สมควรนะ จะโกรธทำไมล่ะโกรธมามันก็กลับเข้าตัวเอง ไม่โกรธเขาหรอกใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น นะ ทำพระก็สอนไปแล้ว
สรุปการดำเนินการเกี่ยวกับกลุ่มผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงเดือนกรกฎาคมและก็เดือนสิงหาคม นะครับ มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คดี มีผู้ต้องหา หกร้อยสี่สิบสี่ คน นะครับและขณะนี้ได้ติดตามจับกุมตัวหรือควบคุมตัวมาได้แล้ว สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับ ภาพรวมในการดำเนินคดีตั้งแต่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน มีคดีทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คดี ได้ทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วจำนวน สองร้อยหนึ่ง คดี นะครับคงเหลืออยู่ระหว่างการสอบสวนอีก สองร้อยยี่สิบ คดีนะครับมีหมายเรียกผู้กระทำผิด มารับทราบข้อกล่าวหาหรือมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมาย นะครับซึ่งในขณะนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะได้เร่งดำเนินการ สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีจับกลุ่มผู้กระทำผิดต่อไป
ในเชิงปรากฏการณ์พลเอกประยุทธ์นะในฐานะนายกรัฐมนตรีจริงๆไม่ได้เป็นผู้ต้องตอบนะในตอนนี้แต่เห็นว่าโดน พลตำรวจเสรีเตมีเวท นะครับได้มีการอภิปรายเรื่องพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์นะครับก็เลยทำการชี้แจง นะครับด้วยตนเองนะครับชี้แจงคราวนี้ก็โอเคเขาก็ชี้แจงได้ดีนะครับก็เรียกร้องว่าถ้าเกิดมีการ กระทำความผิดทุจริตเกิดขึ้นก็ให้หาหลักฐานมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยนะครับเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินู่นนี่นั่นก็ว่าไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่คำตอบของพลเอกประยุทธ์ก็เป็นคำตอบที่ดีนะน่าสนใจ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับก็มีการประชุมของพลังประชารัฐแล้วก็มีการตั้งคำถามจากกลุ่มสสนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับมีจริงหรือเปล่าที่พลเอกประวิตรจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองมีการแตกกันจริงหรือเปล่าพลเอกประวิตรก็ปฏิเสธในขณะที่มีรายงานเช่นกันนะมีเนวินโทรศัพท์ไปถามพลเอกประวิตรในขณะที่มีการประชุม นะครับกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้สามปกำลังแตกกันนะอย่างที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อวานนี้ พลเอกประวิตรก็ยืนยันว่าไม่มีไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่พลเอกประวิตรทำการปฏิเสธในขณะที่มีข่าวลือเกิดขึ้น นะครับอย่างที่ดรเสรีบอกฝ่ายรัฐบาลจะมาอภิปรายกันเองส่งผลอาจจะทำให้รัฐบาลนี้เกิดล่มขึ้นมาก็ได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนย้ำไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าหลักนี้เป็นหลักการแบ่งแยกศัตรูเอาศัตรูรบกับศัตรูนะครับทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจเป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะครับสามสิบหกกลยุทธ์นะครับของ ซุนวูที่ได้มีการเขียนไว้ตั้งแต่แรก นะครับตั้งสมัยอดีตสองร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบปีก่อนคริสตกาลเขียนไว้อย่างนั้น <coughs> ในช่วงเวลานั้น สามสิบเก้ากลยุทธ์ขอไปสามสิบเก้ากลยุทธ์ต่อมาก็เป็นเก้าสิบเก้ากลยุทธ์กันในนั้นก็อยู่นะเหมือนกันต่อมาก็ที่มาดังก็ซุนจื่อนะมาต่อมาก็มาดังอีกก็เป็นขงเบ้ง นะครับที่มีการเอาหลักคิดลักษณะเช่นนี้มาใช้ มีการนำมาใช้ทางการเมืองในประเทศไทยหลายต่อหลายครั้งกลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่โบราณนะครับเมื่อไม่สามารถที่จะทำไรอะไรกับพรรคร่วมรัฐบาลได้ก็มีการปล่อยข่าวในการโจมตี นะครับให้แต่ละฝ่ายว่าไอ้คนนั้นจะขึ้นมาเป็นคนนี้แทนไอ้คนนี้จะมีการแย่งชิงตำแหน่งตรงนั้นคนไม่เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งก็จะบอกเอ้ยมันจริงหรือเปล่ามันเกิดข่าวลือพลเอกประวิตรจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองหรือเปล่า นะครับสามปอแตกกันหรือเปล่าต่างๆเนี่ยอ่าซึ่งเป็นกลยุทธ์ของโทนี่โทนี่ใช้กลยุทธ์พื้นฐานเลยมาใช้เป็นกลยุทธ์โบราณโบราณสองร้อยก่อนสองร้อยห้าสิบปีก่อนคริสตกาลโคตรโบราณนะไม่ใช่โบราณธรรมดาโคตรโบราณเลย นะเอามาใช้ในช่วงเวลานี้แล้วก็การต่อสู้ก็ใช้ปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกก็เอาคนมาล้อมสภานะครับบุกสภาไปชุมนุมจุดนั้นจุดนี้ขับรถป่วนโวยวายไปทั่วประเทศให้สสเรียกคนมาชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันนะครับในสภาก็อภิปรายไม่วางใจเล่นงานบีบให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ พยายามที่จะให้เกิดการแตกแยกกันให้มากที่สุดโดยใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองนะครับหรือฝรั่งเขาเรียกว่า social sanction หรือบทลงโทษทางสังคมใช้ในการต่อต้านข่าวกรองทำให้เกิดการลงโทษทางสังคมให้เกิดความแตกแยกเกิดความระแวงใจไม่ไว้ใจกันเองให้พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ซัดกันเองจะส่งผลทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นล้มลงและพวกเขาก็จะมาเป็น ตัวชิงอำนาจนะครับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่หรือมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ซึ่งพวกเขามีโอกาสจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากการประเมินของเขาในช่วงเวลานี้จึงไม่ต้องแปลกใจทักษิณก็โผล่ขึ้นมาในเวลานี้เช่นกันเพื่อเรียกร้องที่จะมีการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาม็อบนะครับที่มีการเคลื่อนไหวจากเดิมเป็นเยาวชนปลดแอกที่รับการสนับสนุนจากธนาธรฝั่งเสื้อส้มฝั่งก้าวไกลตอนนี้ก็กลับกลาย เป็นม็อบเสื้อแดง นะฮะออกมามีการเคลื่อนไหวโดยให้ณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำคนเดิมเจ้าเดิมพวกเดิมขบวนการเดิมกลุ่มเดิมมีการเคลื่อนไหว ออกมาชุมนุมประท้วงทั้งที่มีคดีความคงค้างเป็นจำนวนมาก สิ่งนี้ก็คงคงทำให้เห็นเชิงสังเคราะห์นะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะแบ่งแยกพรรคร่วมรัฐบาลได้จึงใช้วิธีการใช้การต่อต้านข่าวกรองการสร้างข่าวลือ สร้างความเชื่อแต่ปัจจุบันนี้ในยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media ยุคการสื่อสารโดยเฉพาะการติดโควิด สิบเก้า ทำให้คนปรับสภาพเปลี่ยนสภาพนะครับ เป็นใช้ลักษณะการสื่อสารมากขึ้นโดยใช้ New Media เป็นสำคัญเนี่ยข่าวลืออะไรเกิดขึ้นข่าวลวงอะไรเกิดขึ้น fake news อะไรเกิดขึ้นมันจะเกิดความจริงเกิดขึ้นในเวลาต่อมา ในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้เลยทักษิณกำลังแพ้แหละโทนี่กำลังแพ้แหละงานนี้แพ้แน่นอน ในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงแม้ว่ายังไม่แล้วเสร็จในขณะทำคลิปเนี่ยผมบอกไม่มีทางไม่มีทางเลยเดินเกมแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาขาดความลึกซึ้ง หลักของพลเอกประยุทธ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์ทุจริตเนี่ย จนถึงเวลานี้นะฮะบางคนถามพลเอกประยุทธ์ทุจริตจนถึงเวลานี้ยังไม่มีหลักฐานอื่นใดเล่นงานเอาผิดพลเอกประยุทธ์ได้จะมีการท้ากลางสภาอย่างที่เห็นนะถ้ามีหลักฐานเอาผิดมีใบเสร็จเอาเลยนะ ไปร้องต่อปปชได้เลย นะครับผมพร้อมผมยืนยันเนี่ยเพราะมันไม่มีหลักฐานอื่นใดยืนยันว่ามีการทุจริตจริงอย่างที่ผมเรียนมาโดยตลอดจึงมีการท้าทายกลางสภาผู้แทนราษฎรและ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยฝ่ายค้านไม่สามารถหาหลักฐานอื่นใดได้เลย ที่มายืนยันที่มาชี้ บอกว่าเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน นะเกิดขึ้นสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ที่เหลือเป็นเรื่องของวาทกรรมนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นรถ เรียกว่ารัฐบาลฆาตกร นะครับทำให้คนติดโควิด สิบเก้า ทำให้คนตายมากขึ้นไม่รู้จักควบคุมโรค คือถ้าพูดถึงพลเอกประยุทธ์แบบนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคงหนีไม่พ้นประธานาธิบดีโจไบเดน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับคนตายคนติดตายหกล้านคนติดอยู่ตอนนี้นะฮะรายวันก็แสนกว่าอินเดียนเรนทราโมดีเนี่ย ไม่เป็นรัฐบาลฆาตกรกันทั้งประเทศแต่ตอนนี้นายกรัฐมนตรี ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีฆาตกรเหรอนะฮะ ซึ่งมันไม่มีน้ำหนักอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่มีน้ำหนักเพราะโควิด สิบเก้า ไม่ได้ติดที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับมันติดไปทั่วโลกนะครับถึงแม้รัฐบาลจะทำผิดพลาดแต่ผิดพลาดอย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกยังใช้บริบทของประเทศไทยโดยใช้หลักกลยุทธ์ทางการเมืองไปเป็นตัวแบบในการแก้ปัญหาทั่วโลก นะครับอยู่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นถึงแม้ว่ายกสองเขาแก้ไม่ดีแต่ยอดโควิด สิบเก้า ต่ำลงมานะครับซึ่งก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้แหละ นะครับเขาก็พยายามทำแล้วนะแต่เขาก็ยังไม่เริ่มต้นในการปิดประเทศต่อแต่ในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือการ impeachment สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า น้ำหนักของฝ่ายค้านยังไม่มีมากพอสำหรับสตาร์ทวันแรกๆนะครับต้องไปดูฮะตอนนี้จะมีม็อบมาล้อมสภาพลเอกประยุทธ์จะลนหรือไม่จะมีการบุกเข้ายึดสภาผู้แทนราษฎร จะมีการเผาสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลที่เกิดขึ้นวันนี้ เพราะการนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปเห็นไหมฮะทุกคนก็กลับมาพูดเรื่องนี้ นะฮะผมบอกแล้วไงจะมาปฏิรูปตำรวจปฏิรูปตำรวจก็บอกกันนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนปฏิรูป พรรคธนาธรก้าวไกลก้าวใหม่ก้าวเก่าอะไรก็แต่เนี่ยที่มีเนี่ย ผมเคยเปรียบเทียบให้เห็นว่า ไม่มีระเบิดก็ให้เขาไม่มีปืนก็ให้เขาไม่มีขีปนาวุธก็ให้เขาตอนนี้ทุกอย่างมันก็กลับมาเล่นงานพลเอกประยุทธ์ นะครับและผมต้องเรียนไว้ว่ามันไม่ใช่จะเป็นการล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์มันจะลามปามจะไปล้มถึงสถาบันพระมหากษัตริย์และผมเรียนย้ำว่ามันจะมีการพัฒนาทางการเมือง นะครับไม่ใช่เฉพาะพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะได้รับความเดือดร้อนจากการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผิดพลาด เป็นไงฮะจากเดิมบุกตามถนนก่อความเวสกรรมก่อการจจนถนนคราวนี้มุ่งที่จะ เข้าไปเล่นงานในถึง สำนักพระราชวังนะครับบุกวังกันเลยทีเดียวเนี่ยนี่คือการพัฒนาทางการเมืองใครไปเชื่อว่าคนทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคกำลังเล่นงานพลเอกประยุทธ์ตอนนี้เหลือเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลสี่พรรคเท่านั้นนะฮะที่ยังคงมั่นอยู่ตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเกมที่เกิดขึ้นตอนนี้ วางไว้สี่ยกนะครับยกแรกเรื่องของงบประมาณปีหกห้าผ่านมาแล้วตอนนี้ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไปก็นิรโทษกรรมต่อไปก็จะต้องกู้อีกหนึ่งล้านล้าน มาทำการเยียวยาโควิด สิบเก้า เพราะสถานการณ์รัฐบาลยังควบคุมสถานการณ์ทั้งประเทศไม่ได้เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นฟันธงเลยเลยฮะผมยืนยันฟันธงเลยการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนพลเอกประยุทธ์ก็ชนะในขณะที่โทนี่ แพ้ฟันธงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรร